นะครับจากจังหวัดยโสธรนะฮะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งอำเภอด้วยก็คืออำเภอเลิงนกทานะครับซึ่งต่อจากอำเภอเมืองยโสธรนะครับยังไงก็ กองเชียร์อาจจะเป็นชุดเดียวกันเนาะเดี๋ยวขยับไปด้านข้างเวทีนิดนึงนะครับขอ เว้นด้านข้างคณะกรรมการไว้นะครับ ใครอยู่ใกล้โต๊ะกรรมการขอขยับขึ้นมานิดนึงนะครับตรงด้านข้างเวทีเลยครับขอบคุณนะครับ ฝ่ายเทคนิคคอมพิวเตอร์พร้อมนะครับท่านผู้นำเสนอพร้อมนะครับขออนุญาตต่อเนื่องนะครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านครับพบกับอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรครับ
กราบเรียนคณะกรรมการประกวด ทูบี นัมเบอร์วัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เคารพ กับผม นายอภิรัตน์ป้องกัน นายอำเภอเมืองยโสธร
ครับผมนายชัชพลรวมธรรมครับผู้อำนวยการโรงเรียนยโสธรพิทยาคมครับ
กับผมนายวิทยาเพชรรัตน์สาธารณสุขอำเภอเมืองยโสธรครับ
กับผมพันตำรวจเอกมังกรมีบอลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรครับ
ครับทีมงานอำเภอเมืองยโสธรขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ทูบี นัมเบอร์วัน ตามที่จังหวัดยโสธรได้น้อมนำพระปณิธานโครงการ ทูบี นัมเบอร์วัน ในทูลกระหม่อม หญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริ พัฒนาพรรณวดีโดยกำหนดเป็นนโยบายให้ทุกภาคส่วนใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชน อำเภอเมืองยโสธรได้รับนโยบายและเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาโดยเปิดรับสมัครสมาชิกในทุกตำบล แรกเริ่มเรามีสมาชิกจำนวน 8,879 คน ต่อมามีกระแสตอบรับที่ดีจึงให้ทุกหมู่บ้านดำเนินการเปิดรับสมัครสมาชิกกลุ่มเป้าหมายเด็กและเยาวชนอายุ 6-24 ปี ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น 27,170 คนคิดเป็นร้อยละ 95.20 สมาชิกชมรมในชุมชนจำนวน 8,151 คน สมาชิกชมรมในสถานศึกษาจำนวน 16,302 คน สมาชิกชมรมในสถานประกอบการจำนวน 2,717 คน การดำเนินงานของชมรม มีเป้าหมายให้เยาวชนมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งและห่างไกลยาเสพติดนำไปสู่เยาวชนอำเภอเมืองยโสธรเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ทั้งนี้อำเภอเมืองยโสธรได้ดำเนินการ ทูบี นัมเบอร์วัน โดยใช้หลัก 3 ก 3 ย ในการดำเนินงาน โดยตั้งศูนย์ประสานงานชมรม ทูบี นัมเบอร์วัน อำเภอเมืองยโสธรณที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร โดยมีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินโครงการกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน ซึ่งคณะกรรมการกที่ 1 กรรมการประกอบด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร และมีคณะกรรมการดำเนินงานประกอบด้วย นายอำเภอเมืองยโสธรเป็นประธานสาธารณสุขอำเภอเมืองยโสธรเป็นเลขานุการและแบ่งคณะทำงานออกเป็นฝ่ายต่างๆได้แก่ฝ่ายจัดหากองทุนฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายทะเบียนฝ่ายวิชาการและฝ่ายบริคมกที่ 2 กองทุนในปีงบประมาณ 2563 มีงบประมาณในการดำเนินงานจากภาคส่วนต่างๆได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 17 แห่งจำนวน 450,000 บาทสถานศึกษาจำนวน 25,000 บาท สาธารณสุขจำนวน 172,350 บาทสสสจำนวน 20,000 บาทสอปสจยโสธร 177,000 บาทและปปสจำนวน 150,000 บาทนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีงบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น 994,350 บาทใช้ดำเนินการดำเนินงานกที่ 3 กกิจกรรมดำเนินการภายใต้3ยุทธศาสตร์ดังจะนำเสนอต่อไป
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พวกเราได้มีการรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อสารออนไลน์ในช่องทางต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยเพจ To Be Number One โรงเรียนยโสธรพิทยาคม เพจชมรม To Be Number One อำเภอเมืองยโสธร จัดให้มีโครงการ YSP Run With Me โดยชมรม To Be Number One ของโรงเรียนยโสธรพิทยาคม เปิดศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น To Be Number One ณ โรงเรียนยโสธรพิทยาคม โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมา กิจกรรมเดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กีฬาสี To Be Number One กีฬาเครือข่าย กีฬาอบต กิจกรรมขยับกายสบายชีวี ออกกำลังกายต่อต้านยาเสพติด การสร้างกระแสของชมรมทางสถานีวิทยุ 2 ช่องทาง คือ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 90 เมกะเฮิรตซ์ และสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2 ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ จัดประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One เพื่อคัดเลือกเข้าแข่งขัน เป็นตัวแทนระดับจังหวัด เข้าแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านหนังสือคู่มือแจกจ่ายนักเรียนที่เข้าใหม่ กับผู้ปกครองนักเรียน และประชาสัมพันธ์ผ่านวารสารของชมรม To Be Number One ของโรงเรียน และอำเภอเมืองยโสธรกำหนดให้สวมเสื้อ To Be Number One ทุกวันพุธ เพื่อสร้างกระแสสร้างค่านิยมใหม่ และสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดยโสธร
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เราใส่ใจในการดูแล สร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มวัยได้แก่ กลุ่มเด็กปฐมวัย กลุ่มวัยเรียนวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน ซึ่งมีการดำเนินการดังนี้สำหรับกลุ่มปฐมวัย เราได้ใช้การอ่านหนังสือให้เด็กฟังในครอบครัว โดยใช้แนวคิดว่าอ่านทุกบ้าน อ่านทุกวัน อัศจรรย์บันเจิด ในศูนย์เด็กเล็ก เด็กปฐมวัยทุกคนจะต้องรู้จัก หนังสืออย่างน้อย3เล่มคือ 1. ปากไม่ว่างเกิดอะไรและบักอึ่งไม่พึ่งเหล้าซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับบุหรี่และสุราซึ่งเป็นประตูเข้าสู่ยาเสพติดตัวอื่นๆนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการจัดกิจกรรมสร้างวินัยเชิงบวกโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกศูนย์จำนวน 59 ศูนย์พร้อมทั้งพัฒนาต้นแบบอัจฉริยะแสนดี ทูบี นัมเบอร์วัน Junior จำนวน1แห่งคือโรงเรียนเทศบาล 3 5 ธันวา สำหรับกลุ่มวัยเรียนวัยรุ่นเราได้จัดทำโครงการใครติดยายกมือขึ้นโดยออกแพลตฟอร์มค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเพื่อเข้าบำบัดรักษาโดยใช้กิจกรรมการพัฒนาทักษะชีวิตโดยเน้นรูปแบบการบำบัดฟื้นฟูจิตประสงค์บำบัดในโรงพยาบาลยโสธรและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตามเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันทั้งอำเภอเรามีศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและก็ชุมชนบำบัดพร้อมทั้งจัดให้มีศูนย์เพื่อนใจ ทูบี นัมเบอร์วัน ในสถานศึกษาจำนวน 29 ศูนย์โดยเป็น ศูนย์ในโรงเรียนประถมศึกษา 19 ศูนย์ มัธยมศึกษา 7 ศูนย์ อาชีวศึกษา 3 ศูนย์ สำหรับกลุ่มวัยทำงานมีศูนย์เพื่อนใจ ทูบี นัมเบอร์วัน จำนวน 2 ศูนย์นอกจากนี้ยังมีกระบวนการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนโดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนภายใต้โครงการ CBTX
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ภายในอำเภอเมืองยโสธร ได้สร้างเครือข่ายการดำเนินงานครอบคลุมทั้งในชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดชมรมต้นแบบประเภทต่างๆ ดังนี้ ประเภทชุมชน ชุมชนบ้านท่าค้อ เข้าร่วมประกวดชุมชน To be Number One ระดับภาค ประเภทสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคยโสธร ชมรม To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 2 โรงเรียนยโสธรพิทยาคม เข้าประกวดชมรม To be Number One ระดับดีเด่น ประเภทสถานประกอบการ บริษัทซาบิน่ายโสธร ชมรม To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 2 บริษัทบิ๊กซี ชมรม To be Number One ระดับดีเด่น การดำเนินงานครูแด สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ขยายเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเข้าสู่สถานศึกษา ให้ความรู้ด้านยาเสพติด เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ดำเนินการโดยครูแด 14 คน และมีเครือข่ายนักเรียน 732 คน ได้ขยายเครือข่ายออกไปทุกอำเภอในจังหวัดยโสธร ในปีพ.ศ. 2561 ถึงพ.ศ. 2562 มีการดำเนินงานร่วมกับปวส.ภาค 3 และคณะกรรมการเครือข่ายสื่อมวลชนป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดยโสธร ภายใต้โครงการพาน้องท่องฟ้าต้านยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนที่ด้อยโอกาส หรือมีความรู้ความสามารถ ได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาหาความรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียน เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างนักเรียนกับครูแด ส่งผลให้เกิดเครือข่ายเยาวชนต้านยาเสพติดให้กับตำรวจภูธรเมืองยโสธร โครงการจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์ที่บ้านดอนแก้ว ตำบลเขื่องคำ เป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชนในชุมชน ผลการดำเนินงานสามารถทำให้นักเรียนมีความรักความผูกพัน มีความกล้าที่จะตัดสินใจ ประทับใจในความเป็นครูแด สามารถนำประสบการณ์ที่ดีไปถ่ายทอดเล่าสู่ผู้ปกครอง และเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนได้อย่างภาคภูมิใจ นอกจากนี้ยังได้มีการขยายเครือข่ายสู่อำเภออื่นภายในจังหวัด ได้แก่อำเภอเลิงนกทาอำเภอคำเขื่อนแก้ว และเป็นต้นแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมหนองไม้ตายโมเดล ให้กับจังหวัดกาญจนบุรี และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงสาธารณสุข
รวมพลัง
รวมพลัง To be number one
ทูบี นัมเบอร์วัน สร้างสรรค์เมืองต้นไทโอยโสธรเฮ้
เมืองไทย
ครับผมขอบคุณนะครับอำเภอเมืองยโสธรนะครับจังหวัดยโสธรนะครับขอบคุณด้านหน้า